คาดการณ์อากาศหนาวเย็นนะคะ มวลอากาศเย็นได้แผ่ปกคลุมลงมาเรื่อยๆค่ะ ในช่วงวันที่ 25 พฤศจิกาถึงวันที่ 4 ธันวาค่ะ ลมตะวันออกเริ่มมีกำลังแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศสูงนะคะ บริเวณประเทศจีนได้เริ่มแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะก็ทำให้มีลมกระโชกและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสเลยค่ะ ก็จะทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกค่ะ มีอากาศเย็นนะคะ และบริเวณยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนุ้ย กดได้ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางนะคะ มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เย็นลงไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงค่ะ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซีย ลักษณะเช่นนี้นะคะ ก็ทำให้ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วยค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงนะคะ โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะ ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และควรหลีกเลี่ยงเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 25 พฤศจิกาถึง 1 ธันวาค่ะ พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆนะคะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16 ถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 34 องศาเซลเซียสค่ะ ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 8 ถึง 15 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 19 ถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31ถึง33 องศาเซลเซียสค่ะ ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 10ถึง17 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21ถึง23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32ถึง33 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 22ถึง25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32ถึง34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ได้แก่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22ถึง25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27ถึง33 องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15ถึง35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วนะคะ 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะ มีฝนทั้งวันค่ะ ตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ฝนหนักสลับเบาค่ะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง 2.1 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 5.0 มิลลิเมตรค่ะ และ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ 3.2 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตอน 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอน 5 ทุ่มนะคะ ยาวไปจนถึงวันพรุ่งนี้เลยค่ะ ปริมาณฝนตอน 9 โมงถึงเที่ยง 1.4 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 4 โมงเย็นนะคะ 2.7 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ตอน 5 ทุ่มนะคะ 1.0 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนตกอยู่นะคะ อำเภอไทรบุรี จังหวัดปัตตานีนะคะ มีฝนตกตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะ ฝนหนักสลับเบานะคะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยงเนี่ย 4.6 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 4.0 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ 7.0 มิลลิเมตรเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรค่ะ มีฝนตกตอน 8 โมงเช้า ตกอีกทีก็ตอน 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ ฝนโปรยค่ะ ปริมาณฝนตอน 8 โมงนะคะ 0.2 มิลลิเมตร แล้วก็ 10 โมงถึงเที่ยง 0.5 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็เที่ยงถึง 1 ทุ่มนะคะ 1.6 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต มีฝนตกตอนบ่าย 2 โมงนะคะ ถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ ปริมาณฝนก็ 4.5 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ ที่อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง มีฝนตกตอน 8 โมงเช้าค่ะ ฝนละอองละอองค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอน 10 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ และอีกทีหนึ่งนะคะ ตอน 5 ทุ่มยาวไปจนถึงวันพรุ่งนี้เลยค่ะ ปริมาณฝนตอน 8 โมงเช้า 0.1 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ตอน 10 โมงถึงเที่ยง 1.3 มิลลิเมตรค่ะ เที่ยงถึง 4 โมงเย็น 3.6 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ตอน 5 ทุ่ม 0.2 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เอาเสื้อหนาวมาใส่นะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ เย็นลงทุกวันนะคะ จบพยากรณ์อากาศ นุ้ยต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย